สวัสดีเจ้าพี่น้องวันนี้ วันนี้แม่นุชเอาบรรยากาศสวนผักกาดผักกาดจ้อนแม่เนาะผักกาดจ้อนมาให้ไปได้รับชมพอดีแม่นุชมาทำธุระแถวนี้เนาะแล้วกำลังหันเปิ้นเจ้าของสวนทำแล้วเจ้าเปิ้นกำลังเก็บผักกาดเป็นผักกาดจ้อนพี่น้อง จะบอกเลยว่าผักเปิ้นนี่เป็นผักปลอดสารพิษแล้วก็ผักงามงามพี่น้องมาพอ นี่ไม่ได้อู้หนาเจ้างามแต่นี่อันนี้คือเปิ้นเก็บผลผลิตของเปิ้นเนาะ เก็บได้เป็นบางส่วนอยู่เนาะแม่เนาะยังมาถึงเกิงส่วนเนาะ โน่ มาพอมาพอกันเอ่อผักกาดของเปิ้นเนาะ นี่เห็นก็เจ้าของสวนมันกำลังเก็บผักกาดอยู่เจ้าแม่นุชก็จะขออุดหนุนเปิ้นสักหน่อยนะเจ้าเพราะว่าแม่นุชจะเอาไปฝากพี่ๆน้องตีจังหวัดแพร่เออเอาไปกินตัวนะเจ้าได้ผักสดๆจากสวนนี่ถือว่าเป็นอย่างที่ดีเนาะเปิ้นบอกว่าปลูก ปลูกแบบปลอดสารพิษเลยเพราะว่าเปิ้นปรับตีปรับดินเนาะแม่เนาะแม่เนาะเออ ก่อนที่จะปลูกนี่เปิ้นจะปรับดินก่อนนะเจ้ามันจะปลูกอะไรอย่างมันจะงาม แม่นุชฮะ เออปรับปรุงดินก่อนเจ้า อันนี้มันปลูกผักกาดเจ้าอย่างเดียวป่ะแม่
ผักกาดจอนผักกาดดองถูกผักเขียว
อ๋อ
ผักกาดดอง
ผักกาดขาวปลูกสามอย่างเลยลูก
ผักกาดเขียวนะ ผักกาดดอง
อ๋อปลูกสลับกันไปบ่ อ๋อเพราะว่าแม่นุชขี่รถผ่านนี่เห็นผักเปิ้นงามงามไปนั่งเลย วันนี้มีโอกาสเนาะเลยมาแวะมามาทักทายเปิ้นตัวเลยเจ้าแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศผักกาดจ้อนงามๆให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ มันจะจับช่วงหน้าหนาวก็ป่อมัน
หน้าหนาวหน้าหนาว
อ๋อมันจะชอบอากาศหนาวปะ
ต้องหนาวมันจะงาม หนาวมันจะงาม
อือหนาวมันจะงาม ป่อเปิ้นบอกว่าบ่ได้ใช้สารเคมีเลยเนาะเปิ้นแค่ปรับปรุงดินก่อนที่จะปลูกเจ้าแล้วผักเปิ้นงาม ตอนนี้กำลังเก็บได้ไปถึงครึ่งสวนแล้วพี่น้องเขาดูเอาผลผลิตเปิ้นเจ้า นี่แม่นุชชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศอย่างที่แม่นุชเห็นเนาะ อ่าที่ที่พื้นที่ที่มันปลูกนี่จะอยู่ข้างแม่น้ำวังเลยพี่น้องมันอยู่ใกล้น้ำเจ้า ก็จะห้องว่าเป็นตีดินโป่งน้ำบ่อเนาะอยู่ใกล้น้ำบ่อ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเนาะ
ได้ตลอดทั้งปีเลย
อืมอันนี้ใช้เวลาเมินกับเจ้าตีที่เขาเก็บผลผลิตเนี่ย
สี่สิบห้าวันลูก
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันกับเดือนป่ายเนาะเออเดือนป่าย ก็ถึงได้เก็บผลเก็บทุกวันกะ
ทุกวัน
เก็บทุกวันไม่ได้ อ๋อแสดงว่ามีรายได้เข้าทุกวัน ต่อวันน้องๆขออนุญาตถามได้ก็
มันน่าจะลูกมัน
ประมาณ
ราคาถ้าราคาดีกะได้ถ้าราคาดีกะ
อ๋อราคามันขึ้นขึ้นลงลงแหละ
ราคามันขึ้นลงเดี๋ยวมาซิฝายเนาะ
อ๋อ โอ้แต่ก็ถือว่าดีนะได้เก็บทุกวันแล้วมีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวัน นี่เจ้าอยู่บ้านเฮาเนาะ ยิ่งขยันก็ยิ่งได้เด้อเจ้าเด้อนี่เป็นใจพื้นที่และพื้นที่เปิ้นก็อยู่ใกล้น้ำเจ้าสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเนาะ ผักกาดจ้อนนี่ปลูกปีไหนปลูกกี่รอบแม่
แม่ปลูกสองรอบลูก
อ๋อปีไหนปลูกสองรอบ
เพราะว่าจะจะเป็นผักกาดดอง
ผักกาดดองแล้วผักกาดขาวสลับกันไปบ่
เออแม่น
เจ้าผักกาดผักกาดพริกมันก็ได้เนาะต้องเปลี่ยน
อื ม อ๋อต้องปลูกสลับกันไปเนาะ
หมุนเวียนหมุนสลับกันไป
อ๋อปลูกผักหมุนเวียนไปน้องเนี่ยค่ะ นี่เห็นเป็นได้เจ้าบรรยากาศบ้านเฮา ยิ่งขยันยิ่งได้เด้อไม่รู้จะขออุดหนุนผักมันเนาะนี่มาดูผัก นี่จะซื้อไปฝากพี่ๆน้องตีจังหวัดแพร่เจ้า นี่ค่ะ คลิปนี้แม่นุชขอจบไปเพียงแต่อีกกันนะเจ้าเดี๋ยวแม่นุชจะ ขออนุญาต เอาผักกาดกลับบ้านนะเจ้าเนาะไปฝากพี่ๆน้องตีจังหวัดแพร่คลิปนี้ขอจบไปเพียงแต่อีกกันนะเจ้าเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปแม่นุชด้วยเจ้า